เริ่มแล้วงาน SXFoodFestival สองพันยี่สิบห้า ที่จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งานนี้แบ่งออกเป็นหลายโซนนะ
งาน
แต่พี่จิตรพามาตะลุยกินโซนอาหารนะ จัดที่ฮห้ากับฮหกชั้น แอล จีโซนอาหารเขาจะแบ่งออกเป็น
โซน
ห้า โซนตามสัญชาตินะ ร้านแรกที่พี่จิตรไปกินก็จะเป็นขนมเบื้องตลาดพลูอันนี้ชื่อร้านสลินทิพย์นะ แล้วก็ต่อกับร้านที่ สอง นะ เป็นร้านเจมบูลองเจอรี่ เฉพาะในงานเท่านั้นนะ ซื้อครบ ห้าร้อย บาท รับฟรีกระเป๋าของร้านเจมไปเลยจำกัด ห้าสิบ คนแรกต่อวันเท่านั้นนะ ตัวทาร์ตเผือกใหญ่ทุกคนไปลองอร่อยมากครัวซองของเขาอร่อยอยู่แล้ว ชอบกินไส้กรอกชีสเยอะๆไปร้านอังเครื่องบอสเลยนะเขาออกรสชาติใหม่ด้วยเป็นแกงกะหรี่ชีสชอบกินแกงกะหรี่แล้วชอบกินชีสด้วยอันนี้ตอบโจทย์เหมือนกันแต่ส่วนตัวพี่จิตรชอบกินทั้งแปดชีสแล้วก็ four cheese เลย ในงานยังมีร้านอาหารจากเชฟดังมาออกบูธเยอะมากเลยนะพี่จิตรไม่รู้จะเลือกกินร้านไหนแล้วก็ต่อกันด้วยร้านนี้เลยร้านอาหารอินเดียจัดมาทั้งปานิปุรีแล้วก็ขนมอันเนี้ยจำชื่อไม่ได้ใครรู้คอมเมนต์มาคุยหน่อยนะหลังจากทำเสื้อเปื้อนไปแล้วขออนุญาตไปเดินหาซื้อเสื้อเปลี่ยนก่อนนะไปเดินอีกฝั่งเจอเสื้อของงานพี่จิตรก็เลยซื้อเสื้อของงานมาใส่แล้วก็มากินร้านนี้ทุกคนพี่จิตรวนมาสี่รอบเลยนะของเชฟซีตองนะอยากกินพะโล้ผัดแห้งมากตัวหมูคือนุ่มละลายในปากเลยร้านใสๆเนี่ยเขาขายน้ำแข็งใสอะไรสักอย่างทุกคนพี่จิตรจัดเป็นเสาวรสมาอร่อยกินชื่นใจส่วนร้านเชฟป้อมเนี่ยพี่จิตรจัดเป็นขนมเปี๊ยะมา มีทั้งเปี๊ยะเป็ดพายหมูแดงนะเป็นไส้คาวซะส่วนใหญ่เลย เจอร้านโมจิครีมชีสร้านนี้โมจิ lover แบบพี่จิตรก็เลยต้องจัดมาพี่จิตรจัดเป็นไซส์สองมานะใส่ผลไม้ได้สองอย่างแป้งนุ่มดีนะครีมชีสก็จะมีความนัวนิดนึงแล้วก็มีความหวานและอันนี้ก็จัดเป็นสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตมาร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่ชิลลี่นะเขาขายแหนมคลุกกับไส้กรอกอีสานพี่จิตรจัดเป็นไส้กรอกอีสานมาแล้วก็ต่อกันด้วยร้านนี้เลยละเขาขายชีสเค้กเนี่ยเขาเป็นร้านดังจากบรรทัดทองเลยนะแล้วก็ต่อกันด้วยไข่หวานบ้านซูชิซื้อกลับบ้านไก่ทอดเกาหลีร้านนี้ก็น่ากินนะมีให้เลือกสามซอสเลยมีแบบเผ็ดมีแบบหวานและมีแบบออกเปรี้ยวๆทอดกันมาใหม่ๆเลยนะด้านนอกจะเคลือบมาด้วยซอสข้างในคือยังกรอบร้านนี้เขาขายมันบดสตูเนื้อนะพี่จิตรจัดมาคือมันบดดีมากตัวเนื้อก็ยังมีความได้เคี้ยวร้านชาร้านนี้คนลุมเยอะพี่จิตรก็เลยจัดมาเขามีให้เลือกหลากหลายแบบนะแต่พี่จิตรก็จัด original ครีมชีสของเขามาร้านขาวัวเจ้าดังเขาก็มานะใครที่ไม่อยากต่อคิวนานมาเที่ยวงานนี้ได้เลยงาน SXFoodFestival ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์